ข่าวด่วนข่าวใหญ่หนวดขาวปรับ skill โคตรโหดโคตรตึง บอกคำเดียวว่าเบิ่มเบิ่มคือเรือแน่นอนครับในจังหวะนี้ และผมก็ต้องทำมาศึกดวลใหม่ชิงอันดับหนึ่งตัวตีพื้นอีกแล้ว <laughs> แม่งตึงเกินปุยมุย และนี่คือหนวดขาวเลเวลตัน 175 แบบโคตรตาตะลึง เอาละฮะ เราจะมาทดสอบกันนะครับว่าปรับใหม่รอบนี้จะตึงขนาดไหน แต่แน่ๆกูเข้ามาผิดด่านเลยให้ตายเถอะ เอ้ยเข้าต้องเข้า Infinity ตรงนี้สิผมก็เลยโดดเข้าไปดึงๆเพื่อจะเข้า Infinity แต่ก็รอพี่แป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> เฮ้ย เอาแล้ว และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมอัดหรือยังนะ ที่แน่ๆเลยด่านน่องไก่นั้น จะไม่มีแอร์อีกต่อไปแล้วครับ เออ นั่นแหละนะ ยังไม่ทดลองเลยฮะ แล้วมาดู skill หนวดขาว แบบโคตรตึง โคตรอันตรายกันดีกว่าครับ ว่าจะตึงขนาดไหน ว้าว หลายคนอาจจะอึ้งกันไปเลยอะเด้ ผมก็เลยทำการที่จะกดเข้าเกมแบบตาตะลึง เออ แต่อะไรก็ตะลึงไปหมดเลยปะให้ตายเถอะ ด็อกบักช็อปร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆ อีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map อนิเมะไฟติม และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดๆและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และบริการ rate 10
เออใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
Я буду устроить
หลังจากเข้าเกมผมก็เรียกมอนธาตุมาเดินเล่นโดยการอัปเกรดไปแบบเหมือนเดิม ระยะเวลาการอัพหรือว่าตัวเงินก็ยังเหมือนเดิมครับ ผมก็เลยทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆด้วย 4,500 3,200 11,000 แล้วก็ 300,000 แล้วก็ 402,000 แล้วก็ 450,000 550,000 790,000 แล้วก็ตรึงครับผมตอนนี้เป็น LE แล้ว รวมกันก็2 ล้าน 6เหมือนเดิม การ skill กดที่แสนรุนแรงที่เพิ่มเข้ามา ในตอนนี้ ในการกดแล้วจะเป็นการ shockwave ขึ้นขนาดยักษ์ออกมา แบบตึงๆ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะฮะนี่กดไปเลยแล้วกัน เปรี้ยง เฮ้ย โอ้โห เป็นการเรียกคลื่นยักษ์ออกมาครับ ประมาณโบมออกมาแล้ว ตอนนี้คลื่นยักษ์กำลังโถมกระหน่ำโอ้เชี่ยลูกโคตรใหญ่เลยครับพี่ออกมาแล้ว แล้วก็ ชนกันแบบตรึงๆ <laughs> ตอนนี้รถบรรทุกนี่ก็ผ่านหน้าบ้านของผมในตอนอัดเสียงตลอด ผมไม่รู้ทำไม ตั้งแต่รถบรรทุกแล้วก็รถบรรทุกถ่านแล้ว และบอกคำเดียวว่า แค่นี้ยังไม่พอครับ มันจะปีขึ้นน้ำขนาดเล็กที่กำลังแต่ตอน skill ธรรมดาไม่สามารถตีเข้าธาตุได้เว้ย skill กดน่าจะทำ damage ด้วยนะ จากที่การทดลองในรอบที่แล้วนะครับ เออรอบไหนวะ จากการทดลองที่ผมลองทำมานะครับ น่าจะ เข้าด้วยนะ และดูคลื่นน้ำครับ แล้วคลื่นน้ำวิ่งเข้ามาแล้วก็ปู๊แล้วก็ ตูมแน่นอนโดนป๊าบตัวธาตุระเบิดโอ้โหแค่คลื่นน้ำก็เลือด9ล้านแล้ว มันจะตึงไปไหนล่ะครับเนี่ย ตึงเกิน แถม cooldown ไวด้วยนะครับนี่โอ้โห skill น้ำมาแล้วตูมพัดกันแบบตึงๆ เชี่ย และนี่จะเป็นการทดสอบระหว่าง skill กดเขาทำ damage กับเลือกคลื่นน้ำมาด้วยหรือเปล่ากันนะ ผมก็เลยทำการที่จะทำแบบทดสอบให้หลายคนเป็นประจักษ์สายตาว่าหนวดขาวนั้นมันตึงขนาดไหนดูครับ น้ำแต่ละครั้งออกมามันจะมี4ลูกนะฮะ แล้วก็แต่ละลูกนั้น damage มันถึง9ล้านกันเลยทีเดียว โอ้โห ตึงเกิน นี่คือขนาดยังไม่ buff นะท่านผู้ชม ดู damage ติดตัวของเขาเพียง 5,044,410 หน่วย อะไรนะ 5 ล้านเลยเหรอพี่ตึงเกิน บอกตัวนี้เลยว่า ตรึงจัดจัด <laughs> ตึงแน่ๆครับพี่น้อง บอกคำเดียว skill กดของเขาระยะเวลา cooldown เนี่ยค่อนข้างจะเร็วพอสมควรนะ คือผ่านไปสักพักหนึ่งก็แบบ cooldown ประมาณครึ่งหลอดแล้วนะฮะ บอกคำเดียวว่า <laughs> จังหวะนี้กดรัวๆแน่นอนอ่ะ ผมก็เลยทำการที่จะพิชิตกับเขาด้วยการตีแอร์ว่า skill กดของเขาสามารถที่จะโจมตีได้ด้วยหรือไม่ นี่มันต้องเรียกแบบตัวแอร์ออกมานี่เลยฮะ อันนี้คือตัวแอร์กระจอกนะครับผมจะลองกด skill นะครับว่าสามารถทำ damage ในวงไปด้วยได้หรือไม่ และก็สามารถเรียกคลื่นน้ำทำ damage ไปด้วย ได้หรือ ไม่ได้หรือเปล่าไอ้เชี่ยได้แล้ว ตอนนี้กดไปทีแอร์ก็ระเบิดไปแล้วนะฮะ เฮ้ย ไอ้เชี่ยเกินไป ตอนนี้ผมกด skill แล้ว แอร์ก็ตายหายวับไปกับตา จนผมนั่งอ้าปากค้างไอ้เหี้ยแรงเกินคลื่นน้ำไปแล้วโต้มปากเฟิก แอร์นี่ก็ตุยหายไปในอวกาศภายในพริบตา เพียงแค่ผมกดเพียงคลิกเดียวเท่านั้น บ้าไปแล้ว รอบนี้ผมไม่ยอมอีกแล้ว ผมก็เลย up ตัวนี้ให้เลือดประมาณ 5 ล้านแล้วกันนะครับ จะบอกคำเดียวว่าจะสามารถกดตายเหลือไม่ เดี๋ยว up แป๊บ <laughs> 5 ล้านพอ ผมเลย up ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงล้านเลยนะตายเถอะ ตอนนี้1ล้านแล้ว ประมาณ1ล้านก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็มา5ล้านเนี่ย เดี๋ยวผมจะบวกอีกทีนึงแล้วกันนะฮะ
5 minutes later.
และตอนนี้แอร์ของผมเลือด5ล้านครับ เรามาดูกันว่า skill กดเพียงครั้งเดียวของเขาโอ้ยจะยัง bug เหมือนเดิมอะ bug เหมือนเดิมนะฮะ skill กดเพียงครั้งเดียวของเขาจะทั้ง map หรือว่าแค่ในวงเท่านั้น เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังแบบตีรอบวงอย่างนี้เลย โอ้โหมันโดนฮะ มันโดนผมก็เลยทำการที่จะขายทิ้งก่อนเมื่อมาวางไกลๆนะครับว่า skill ของเขา เมื่อออกนอกระยะวงแล้วจะสามารถโดนได้หรือไม่ กดไปเลยแล้วกัน เปรี้ยมไม่เป็นไรเลยครับ ก็แปลว่า skill ของเขา โดนแค่ในรอบวงนี้เท่านั้นครับ คือแม่งโดนเฉพาะในวงนี้นะฮะ คือในวงแค่นี้แหละ ผมก็เลยทำการที่จะวางเข้าไปตรงนี้ และบอกคำเดียวว่าเบิ่มแน่นอนครับเบิ่มเบิ่มนี่วางตัวนี้เลยนะฮะแล้วผมจะลองกด skill กับมอนเลือด5ล้านว่าจะตายภายในพริบตาเลยหรือไม่นะฮะกดเลยแล้วกันอ้าวเชี่ยตายเลยปุ้มตอนนี้มอนเลือด5ล้านกับตัวละครไม่ได้ buff ครับ บอกคำเดียวว่าก็ตายหายยกดงกันเลยทีเดียวแค่กดเพียงคลิกเดียวเท่านั้น ก็ตายหายไปแล้วผมก็ตัดสินใจที่จะเพิ่มเลือดขึ้นอีกเป็น10ล้านแล้วกันนะครับตอนนี้ผมจะเพิ่มเลือดเป็น10ล้านเลยแล้วฮะเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวพี่ขอเพิ่มเลือดแป๊บหนึ่ง7ละเพิ่มอย่างนี้ไว้อยู่นะฮะ7ละ8แล้วก็9แล้วก็10ล้านครับ เอาแล้วเลือด10ล้านกับตัวละครไม่ได้โดน buff อะไรทั้งสิ้นจะสามารถตบแอร์ได้คือเปียบเดียวแตกเลยหรือเปล่านะเรามาดูกันนะครับเฮ้ยไอเชี่ยจะตึงไปไหนดูฮะตอนนี้แอร์เลือด10ล้านนะครับท่านผู้ชมตัวละครหนวดขาวไม่โดน buff level ตัน175บอกคำเดียวว่าแอร์จะตายเหลือไม่นะฮะถ้าตายก็คือว่า ตายครับผม <laughs> ตอนนี้มอน10ล้าน โดน skill หนวดขาวครั้งเดียวตายครับ เฮ้ย เกินปุ้ยคือยังไม่ได้โดนคลื่นนะ คือยังไม่ได้โดนคลื่นที่ออกมาจากบ้านนะฮะ คือโดนตั้งแต่ไอเนี่ยโดน <laughs> ตั้งแต่กด skill ก็ตายแล้วฮะผมก็เลยจัดไปแบบหนักๆ20ล้านไปเลยแล้วกันนะฮะให้โลกมันรู้ไปเลยว่าแม่งตึงขนาดไหน
2 hours later.
และตอนนี้ผมปรับมอนเป็นเลือด20ล้านเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็แอร์ก็กำลังบินออกหน้าบ้านมาเพียงจำนวนเลือดของเขา20ล้านฮะเรามาดูกันว่า skill หนวดขาวจะกดเลือด20ล้านตายหรือเปล่าถ้าตายก็คูณเกินไปแล้วเปี้ยงเขาให้เฮ้ยเหลือเพียงเกือบ5ล้านครับแปลว่า skill ของเขาคูณ damage ไป3เท่านั่นเองนะฮะก็แปลว่าโดนไป15ล้านเลยนั่นเอง แต่ถ้าคูณไป40ล้านแล้วก็โดนไปอีก40ล้านเลยป่าวะไอ้เชี่ยเฮ้ยเชี่ยแรงนะนั่นน่ะ บอกคำเดียวว่าแรงจะจัดจริงๆครับจนผมได้อ้าปากค้างเลยและแถมไม่พอฮะ คลื่นน้ำของเขาสามารถ boost damage ตามจำนวน damage ของเขาได้อีกด้วย มึงจะตึงไปไหนเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมจะ buff ให้ดูเลยนะฮะไอ้เชี่ยตึงเกินตึงเกินตึงจริงๆนะฮะเดี๋ยวดูคลื่นให้ดีนะครับผมจะวาง buff เอ้ยไม่ใช่ ตูจะทำการฆ่าแอร์ก่อนเปรียบแอร์แตกแล้ว ผมก็เลยทำการที่จะ วางให้ดูแบบปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยว กดไปเลยปุ๊บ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  เนี่ย5ล้านฮะแล้วก็วาง buff อย่างนี้ครับ นี่ ตึงแน่ๆฮะ น่าจะโดนคูณ damage ไป3เท่านะครับ 1.5 ล้าน3เท่าก็40กว่าล้านถึงป่าวะ40ล้านถึงดิกดไปเอาเชี่ยกดเชี่ยอะไรยังไม่ได้เรียกมอนเลยผมก็เลยทำการที่จะวางใหม่นะฮะ เฮ้ยกดอะไรยังไม่ได้เรียกมอนเลยเอามาดูกันนะครับว่าจะตึงขนาดไหนผมก็เลยทำการที่จะ summon มอนออกมาแล้วก็ตรูมคืนน้ำผ่านหน้าผมไปอีกแล้วฮะ skill ไม่จะหล่อเท่เหล่ท่อไปถึงไหนเนี่ยหนวดขาว นะครับเลือด20ล้านฮะบินออกมาแล้วครับ ผมก็เลยทำการที่จะ buff ส่งต่อไปแบบนี้ให้โดนลูกพี่หนวดขาวแบบตึงๆ cooldown ไม่ใช่น้อยเลยครับ cooldown ไวมากตอนนี้ damage หนวดขาวประมาณ15ล้านครับ โอ้โห เบิ่มจะจัดถ้าผมกดไป skill ไปคลิกเดียวก็แปลว่าแอร์20ล้านตัวนี้ตายแน่นอน ก็คือแอร์40ล้านก็ตายอ่ะจริงนะในการฟาดกำแพงเข้าไปครับแล้วก็คลื่นออกมาครับ แล้วก็มาดูขึ้นตรงนี้ฮะแล้วเมื่อคลื่นปะทะกันแล้วก็ตูมแน่นอนตูมอย่างปะทะอย่าง ตูม สวยงามพระรามปิด และดูตรงนี้ครับ นี่ฮะ คลื่นที่ออกมานั้นเลือด27ล้าน9ครับผม27ล้านไอ้เจี๊ย มันจะตึงไปไหมครับหนวดขาวโรเจอร์มึงตกกระป๋องแล้วงานเนี่ยโรเจอร์มึงตุยแน่ๆให้ตายเถอะโอ้โห ถ้าจะขนาดนี้นะลูกพี่หนวดขาว โรเจอร์เนี่ยเป็นขี้ไปแล้วครับพี่โอ้ยเกินไป และที่สำคัญคือด่านน่องไก่ไม่มีแอร์อีกแล้ว จังหวะนี้แหละ หนวดขาวพังงาดแน่นอน อ่าฮะ
What? What the fuck?